เปิดลุคใหม่ของสาวคริสค่ะ หน้าเต็มถูกใจแฟนคลับทรงใหม่ของคริสผมสั้นเสมอหู เป็นหญิงสาวที่มากความสามารถหลายคนคงจะชมผลงานกันไปแล้วแหละค่ะสำหรับสาวคนนี้ผลงานไม่ธรรมดากันเลยสำหรับคริสหอวังนะคะ มีเรื่องราวความน่ารักมาฝากแฟนคลับกันบ่อยครั้งเลยค่ะ งานนี้เจ้าตัวเนี่ยก็ขอเปลี่ยนสลัดลุคมาเปลี่ยนเป็นสาวผมสั้นย้อนวัยสาว 18 ปีอีกครั้งหนึ่ง จะเป็นยังไงกับในลุคนี้ต้องบอกว่าปังเวอร์จ้า เป็นยังไงมาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ